นี่ก็เป็นประเพณีในวันสงกรานต์นะครับ ซึ่งประเพณีทางด้านภาคใต้แถบหาดใหญ่เขาก็ยัง รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ประเพณีอันดีงามไว้ ให้กับ คนรุ่นใหม่หรือลูกหลานของท่านได้สืบต่อกันมา นี่คือเรียกว่าพิธีกรรมพลีห้าทางพราหมณ์เรียกว่าบวงสรวงนะครับ เขาเรียกว่า เป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงความกตัญญูกตเวที นะฮะ กตเวทีต่อ บรรพชน บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะไม่ได้นะเขา ลูกหลานจะเอาผลหมากรากไม้เนี่ยอันนี้หมูเป็นตัวๆเลยมาตั้งไว้ที่หน้าบัวหรือที่ทั่วๆไปเขาเรียกว่าธาตุเก็บกระดูกนั่นแหละ เนี่ยเป็นภาพที่หาดูได้ยากเนี่ยคือการแสดงความกตัญญูเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เขาก็นำลูกหลานของเขามานะฮะนำลูกหลานมา นำลูกหลานให้ทำกันไปเรื่อยๆ เนี่ยฮะนะยาวเลย ก็จะนิมนต์พระ มาชักบังสกุลกันนะฮะนะ ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ของชาวไทยพุทธเรานะครับ ต้องรักษาไว้นะครับต้องรักษาไว้ นะต้องรักษาไว้ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ในเขตหาดใหญ่ในเขตภาคใต้ตอนล่างนะครับ ที่อื่นรู้สึกจะเบาบางไปแล้วประเพณีอันดี เขาเรียกว่าประเพณีที่แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อ บุพการีหรือบรรพชนรุ่นหลังที่ล่วงลับไปแล้วซึ่งสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ต้องรักษาไว้อย่าให้มันหมดไปในรุ่นเรานะครับ ทำสวยงามมากยาวนะครับยาวยาวเลยยาวยาวยาวมากให้หมูเป็นตัวๆเลยนะเนี่ย แล้วก็มาถ่ายรูปกันลูกหลานนะฮะลูกหลาน พระก็เยอะแยะนะฮะมา พระเยอะแยะพระก็มาจากสารทิศ พระคือเนื้อนาบุญของชาวพุทธเรา มาทำพิธีกรรม ให้กับญาติโยม นะฮะมาให้กับญาติโยม ยาวเลยครับเดี๋ยวขอเดินชมนี่ยาวเลย ยาวเป็นบัวยาวเลยเนี่ยบัวยาวเลย แล้วก็คาดยาวเลยเนี่ย ทำยาวเลย ประจำปีสู่ชาวบ้านเขาจะ เรียกว่าพิธีกรรม P5 นะ P5 หรือ ภาษาพราหมณ์ก็เรียกว่าบวงสรวงนะครับบวงสรวง เขาถ่ายรูปกันสนุกสนาน ก็เก็บภาพกันไว้เก็บภาพกันไว้ รักษากันไว้นะญาติโยมรักษากันไว้ รักษากันไว้ อาตมาภาพที่พระยาผมได้เดินทางมาศึกษางานภาคใต้มาศึกษาประเพณี วันสงกรานต์นะ นะมาศึกประเพณีชักบัว ก็ได้รู้ได้เห็นก็รู้สึกว่าประทับใจรู้สึกว่าประทับใจ อาตมาเองก็ทำงานข้ามวอร์ดอยู่กับเกี่ยวกับภัยพระพุทธศาสนา มาก็ บางอย่างสิ่งที่รู้ก็มีสิ่งที่ไม่รู้ก็อีกเยอะเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย เขาก็จัดยาวเลยจัดยาวกันเลย นะจัดยาวเลย เหล้ายาปลาปิ้งมีครบหมดเนี่ยเขามาให้กับบรรพบุรุษของเขา เนี่ยมันหมูเป็นตัวตัวเลยหมูเป็นตัวตัว นะฮะ คือประเพณีแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้ว ปลูกฝังให้ ลูกหลานได้นึกถึง บุญคุณของ ผู้มีพระคุณ ก็ขอ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้